ในวันนี้นะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามก็ได้มีการจับสลากแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยในช่องของผมเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าไม่ชอบนะ <laughs> สำหรับทีมหญิงนะเราก็อยากจะแบบว่าส่งเด็กๆดาวรุ่งไปเล่นนะฮะเก็บประสบการณ์นะฮะเหรียญทองเหรียญทองหวังทำไมนะฮะไม่ต้องสนใจมันหรอกหรือทีมชายเองแม้จะได้แชมป์ซีเกมมาสี่สมัยติดก่อนหน้านี้นะแต่ว่าพอแพ้ปุ๊บก็โดนทับถมต่างๆนานานะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยประเด็นอื่นได้ตัดทิ้งไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะประเด็นวันนี้เนี่ยเรื่องของซีเกมทางเจ้าภาพเวียดนามได้มีการจับสลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนอื่นเนี่ยย้ำว่าซีเกมรอบนี้แข่งได้นะครับทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงสำหรับวอลเลย์บอลในร่มนะรวมไปถึงวอลเลย์บอลชายหาดด้วยก็มีแข่งขันเช่นเดียวกันนะเพราะตอนนี้ทีมชาติไทยของเราก็เตรียมตัวนะครับทั้งในร่มและชายหาดไปแข่งขันในซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดที่เวียดนามเออสำหรับในประเภททีมชายเนี่ยนะจะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดเจ็ดทีมนะปีนี้มีค่อนข้างเยอะนะมีเจ็ดทีมด้วยกันก็แน่นอนมีเวียดนามในฐานะเจ้าภาพนะครับอินโดนีเซียนะครับเป็นเจ้าของเหรียญทองของการแข่งขันเมื่อปีสองพันสิบเก้านะครับฟิลิปปินส์นะฮะนี่คู่แค้นของไทยเลยนะฮะที่เราแพ้มาให้กับเขาเมื่อปีสองพันสิบเก้านะครับก็เป็นเจ้าของเหรียญเงินนะส่วนไทยก็เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงปีสองพันสิบเก้าแล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญทองสี่สมัยติดต่อกันนะฮะรวมแล้วเราได้แปดสมัยนะฮะ <laughs> แล้วก็อีกสามทีมนะฮะแล้วก็มีพม่ากัมพูชาแล้วก็มาเลเซียนะครับผมขณะที่ทีมหญิงเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นข่าวนะฮะเรื่องของว่าอินโดนีเซียเนี่ยจะไม่ส่งนะกลายเป็นว่าสุดท้ายอินโดนีเซียก็เปลี่ยนใจนะครับส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีมาเลเซียอีกหนึ่งทีมที่ขอส่งทีมเข้าร่วมด้วยขณะที่ทีมอื่นๆเนี่ยไทยเราส่งอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีเวียดนามซึ่งเป็นเจ้าภาพนะฮะแล้วก็มี ฟิลิปปินส์อีกหนึ่งทีมนะครับผู้หญิงก็จะมีห้าทีมนะ ผู้ชายนี่มีเจ็ดทีมเขาก็จะแบ่งการแข่งขันออกเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มนึงมีสี่ทีมกลุ่มนึงมีสามทีมส่วนทีมหญิงเนี่ยมีห้าทีมได้แบบพบกันหมดนะครับพูดถึงทีมชายกันก่อนแล้วกันนะครับทีมชายเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างโชคดีนะในสายของเราเนี่ยมีทีมแข่งขันเพียงแค่สามทีมด้วยกันซึ่งพอจับสลากมาปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่กับฟิลิปปินส์แล้วก็กัมพูชานะครับซึ่งเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ย เราถือว่าจะได้ล้างตากับฟิลิปปินส์นะหลังจากที่เราแพ้เข้ามาในรอบรองชนะเลิศเมื่อปีสองพันสิบเก้า รอบนี้ถ้าแพ้อีกก็ ก็อาจจะได้ชิงเหรียญทองแดงอีกรอบนะ <laughs> เพราะมีลุ้นไปเจออินโดนีเซียใน รอบตัดเชือกนะครับผมอ่ะส่วนในสาย บี เนี่ยก็จะมีอินโดนีเซียแชมป์เก่ามีเวียดนามเจ้าภาพมีมาเลเซียแล้วก็มีพม่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลการจับสลากแบ่งกลุ่มของทีมชายนะครับซึ่งทีมชายเนี่ยจะแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับในแต่ละกลุ่มนะอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ละกลุ่มจะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอันดับหนึ่งสาย เอ เจออันดับสองสาย บี นะครับอันดับหนึ่งสาย บี จะเจออันดับสองสาย เอ นะครับเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็ผู้ชนะในรอบรองชนะเลิศก็จะไปชิงเหรียญทองนะครับส่วนผู้แพ้ก็จะหล่นไปชิงเหรียญทองแดงนะก็รอลุ้นกันสำหรับทีมชายเราก็ครั้งนี้นะครับแน่นอนว่าเราก็คาดหวังว่าจะกลับไปเอาเหรียญทองอีกรอบหนึ่งแต่ก็ยังต้องยอมรับตามตรงว่า มันก็เป็นงานยากสำหรับเรานะเพราะรอบที่แล้วได้เหรียญทองแดงแล้วก็ปีนี้ตัวนักกีฬาของเราก็เปลี่ยนแปลงกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะแล้วยิ่งจะมาติดการแข่งขันสโมสรเอเชียสำหรับทีมชายด้วยนะฮะที่นักกีฬาจากโคราชหลายคนก็ต้องไปรับใช้ต้นสังกัด ช่วยลุ้นให้กำลังใจกันนะฮะสำหรับทีมชายส่วนในประเภททีมหญิงนะครับอย่างที่บอกไปว่ามีห้าทีมนะมีไทยเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซียซึ่งรูปแบบการแข่งขันที่บอกไปนะครับเขาจะเล่นแบบพบกันหมดนะอันดับหนึ่งถึงอันดับสองนะหลังจากจบรอบแบ่งกลุ่มแล้วเนี่ยจะเข้าไปชิงเหรียญทองนะครับส่วนอันดับสามอันดับสี่ก็จะไปชิงเหรียญทองแดงนะฮะก็รอบที่แล้วเนี่ยก็เล่นแบบนี้นะแต่รอบที่แล้วมีแค่สี่ทีมนะฮะมีไทยเวียดนามอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์ส่วนรอบนี้เพิ่มมาเลเข้ามานะฮะก็เหมือนกันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยไทยไปชิงกับเวียดนามแล้วไทยก็ได้เหรียญทองอินโดชิงกับฟิลิปปินส์นะฮะในรอบชิงเหรียญทองแดงก็เป็นอินโดที่ได้ เหรียญทองแดงนะครับผมรอบนี้รู้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนสลับอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งทีมหญิงของเราเนี่ยบรรดานักกีฬารุ่นพี่ก็ไม่ติดแล้วนะฮะรอบนี้นะก็มีนักกีฬาเด็กๆของเราไปหลายคนนะฮะนักกีฬารุ่นใหม่ของเรานะฮะที่อายุก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากันหมดแล้ว <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นชุดใหม่ของเรานะฮะก็รอลุ้นกันดูว่าปีนี้ผลงานของทีมไทยซึ่งจะเป็นทัวร์นาเมนต์แรกนะทัวร์นาเมนต์แรกในซีเกมจะออกมาในแบบไหนก็เชื่อว่าทีมหญิงก็เหรียญทองนะฮะเออเราต้องได้แล้วนะทีมหญิงจะตอบว่าเออเราจะไปเอาเหรียญทองแดงก็ไม่ใช่นะจะเอาเหรียญเงินก็ไม่ใช่ ต้องเหรียญทองอย่างเดียวนะฮะสำหรับทีมหญิงนะก็กดดันเลยแหละนะผมว่านะเป็นครั้งแรกของเราที่ไม่มีรุ่นพี่ไปช่วยด้วยนะครั้งนี้ก็รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับส่วนเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ย ก็เดี๋ยวรอทาง อี วี Pool นะ หรือว่าช่องอื่นๆที่เขาจะเป็นช่องที่ถือลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเชื่อว่าน่าจะมีจะมีกลับมาอีกแล้วแหละโดยเฉพาะวอลเลย์บอลนะเป็นกีฬาใหญ่ก็น่าจะมีถ่ายทอดสดกลับมาให้กับแฟนๆได้ติดตามกันนะครับสำหรับซีเกมเนี่ยวอลเลย์บอลจะเล่นในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ ไม่ได้เล่นที่ฮานอยนะเล่นที่เมืองกวางนินสนามไดเยินยิมเนเซียมซึ่ง สนามนี้เคยแข่งพวก วี ที วี มาแล้วแหละนะฮะอ่าก็จุคนได้ ห้าพัน คนนะสนามนี้ เอ่อสำหรับโปรแกรมในนัดแรกนะครับ ทีมชาติไทยเนี่ยในประเภททีมชายนัดแรกจะลงสนามพบกับฟิลิปปินส์เลยนะครับส่วนนัดที่สองเนี่ยจะเจอกับกัมพูชานะครับ ส่วนวันที่เนี่ยเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีหนึ่งนะฮะขณะที่ในประเภททีมหญิงนะครับผมนัดแรกของทีมชาติไทยเนี่ยเราจะได้ลงสนามพบกับฟิลิปปินส์นะครับนัดที่สองนะฮะจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับนัดที่สามเจอกับเวียดนามแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอกับมาเลเซียนะครับก็นี่เป็นเรื่องราวของซีเกมนะครับการจับสลากแบ่งกลุ่มนะฮะแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันที่นำมาฝากกันก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะฮะสำหรับ วอลเลย์บอลหญิงแล้วก็วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดที่ประเทศเวียดนามนะครับ